ถ้าฉันเป็น member คนอื่นบอกเว
ทำไมหนูได้นอนข้างล่าง
เวสะใจ
พอดี เพลงนี้พอดีอ่ะ
เออตอนนี้สะใจจริง
อวยแล้วนะคะ BABYMONSTER คือเพลงถึงก็คืออวยถึง 안 녕 하세 요 จองซิสวัสดีครับ
안 녕하 세요 จอซิสสวัสดีครับก็เป็นอีกวงหนึ่งที่วันนี้เขากลับมาอีกแล้ว ต่อยอดกับอัลบั้มที่แล้วเลย
ใช่ต่อยอด ตามที่เราเคย react ไปเนอะคือ shit อ่ะเราก็ให้ความเห็นไปแล้ว แล้วก็ไลค์ได้ให้ความเห็นไปแล้วสำหรับ forever อ่ะ อันนี้คือที่ได้ยินมา
เขาบอกว่าอะไรใหม่ๆของวาย
อะไรใหม่ๆแล้ว
จี นี่ก็เลยแบบ อุ๊ย คาดหวังอีกแล้ว
แล้วมีเพื่อน spoil จากคนที่ดูจองซิสที่รู้ว่าฉันน่ะชอบท่อนฮุกที่แบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นที่ฉันชอบก็เลยเว้ยก็เลยแบบว่าตื่นเต้นอะดิ
อ่ะ โอ๊ยจริงเหรอ ฮุกร้องเหรอ
เออฮุกร้องได้ยิน
เอ้ย
ได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะดิ
วันนี้น้องกลับมากับเพลง Forever
Forever และสำหรับที่ได้ยินมาว่าอะไรใหม่ๆนี่คือตื่นเต้นมาก เพราะฉะนั้นไม่พูดพร่ำแล้วปะ
ไม่พูดพร่ำเลยก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อย่าลืมกด subscribe พวกเรา อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ งั้นเราไปดู Forever ของ BABYMONSTER กันนะครับไปสาม สอง หนึ่ง
Let's go ไป
ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง
Alright, okay. Okay, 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 alright, okay.
เป็นคุณหนูแวะมาเที่ยวที่โรงแรมเหรอ
I got no worries on my mind. 난 멈추지 않 아.
บรรยากาศหวานมาก
So you can say goodbye.
อุ้ย
Oh, living my fantasy, and you can
มี choreograph
วาย สวยมากแคนดี้
watch and see. 박수 내 쳐보지.
วะ
ดูโตมากเลยอ่ะ
음, 부셔. They say she looking flawless. I know.
หรูหราเป็น feel หรูหรา
He's not like don't like anybody.
เอ่อกินซีนสุด
여기 저기 자 나리 나리 가나다라 마바사 가시 Gotta gotta go so
อ่ะ
ๆวะ
c'est la vie.
อ๋อ transition ดี
Dancing in the
สวยมากอู้ตายแล้ว เขาปรับลุคน้องได้ดีมากเลยนะเนี่ย
อุ๊ยตอนนี้เหมือนจะดีนะ
Can't stop this feeling tonight.
เฮ้ย
What you
ในกระจกอ่า
Baby, it was all a dream. You thought I was yours.
ร้อง
착각하지 마. It's bittersweet.
เฮ้ยแต่บรรยากาศ เอ็ม วี มีความแบบ
I'm spreading my wings
เดี๋ยวค่อยพูด
Like I'm a live forever. Like I'm a, like I'm a,
ก็ต้องมีท่อนอะไรแบบนี้เนาะตามสไตล์
Like I'm gonna live, like I'm gonna. Okay, you know what it is. I'm the nice. 먹고 같은 너 와 내
วะ
เฮ้ย
차이. Pull up on me, pay the price. Put a million on a rock my type.
เปลี่ยนบรรยากาศ
Never seen it in your life. 예뻐 그러니까 바빠 아니 나빠 온 세상 우리는 bad girl. B A B Y M O N. Get money! 바래 바래 발끝까지 까지 기분
เออ
อะอะ
터치 터치 기분 짜릿짜릿 Everybody get down.
เฮ้
Rock up in the rhythm of the
ใครอะแคนนี่ร้องเหรอเมื่อกี้
I'ma give it something but you put the money in the bag.
อาสา
I'm dancing in the
ท่อนไฟไฟช็อตอะเหรอ
มีมีมโดนไฟดูด
Stop this feeling
โอ้ยเออาฮยอน all rounder ของจริง
แล้วเสียงแบบ stable มาก แต่ฉันชอบท่อนฮุกนะดูดิ
เพลงเหมือน เคป๊อปสมัยก่อนนะ
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะพูดอีกสิ่งหนึ่งอยากพูดพูดรวบ
โอเค ฉันว่าเอาท่อนเนี้ยมาเป็นท่อนติดหู
แต่ เออแล้วติดยัง
ยัง นี่ชาแนลทุกคนเลยวะเนี่ย
มาแล้ว
I can see the bright horizon.
เออ The Bright Horizon
세 상이 란 벽을 넘어서
มาละ
No, nothing can stop me now.
เออ ขึ้นไหมขึ้นสูงไหม
We forever, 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 ever, ever.
โอ้ย
เป็นงานขึ้นแบบ improvise เป็น ad-lib แล้วท่าสวยด้วยนะ
มีความดีว่านิดนึงนะ
เสียงอายอนปะเนี่ย
เออ
Ever, ever, forever, ever, ever.
เอา
เอาเจ้าหญิง
เจ้าหญิงฝันเหรอ
แล้ว
เจ้า
แล้วมันเป็นเจ้าหญิงอยู่คนเดียวอ่ะ
เจ้าหญิง หลังจากจบ Forever Baby Mon แล้วเป็นยังไงประทับใจเลยไหม
ประทับใจยังไงอ่ะ
เฮ้ยแต่นี้เพลงยาวมากเลยนะเกือบสี่นาทีอะ
อ๋อว่าไม่ได้สังเกตขอพูดในสิ่งที่ฉันอั้นไว้ใน เอ็ม วีก็คือเหมือนที่เราเคยดู
อ่ะอ่ะมา
เอ็ม วี ของเจนเก่าๆที่กลับมารวมตัวกัน
เออเออเออ
ฉันรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันเบอร์ใหญ่เบอร์นั้นเลยอ่ะมันมี story ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเซเลบที่ลอยตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วคือพลังของเพลงก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะคือไม่รู้สึกว่าเป็นแบบ rookie อ่ะคือเพลงใหญ่มาก
เออจริง
และ I love อ่ะ
ตัวท่อน hook อะเหมือนเพลง gen สองเลย
ใช่
สิ่งที่เราประทับใจที่สุดเลยคือเหมือนจะเป็นหลัง
อ๋อ
bridge ที่เป็นแรปนิดนึง
อ่าอ่า we forever forever
แล้วก็กลับมา อ่ะอ่ะอ่ะแล้วค่อยกลับมาเป็น hook hook แบบใหญ่
ฮุก ฮุกใหญ่
เออซึ่งตอนแรกอะคาดหวังว่าจะแตกไปเลยถ้าเป็นแรปแตกเลยมันจะบอกว่าอาจจะได้อีก feel หนึ่ง
แต่ฉันน่ะชอบแบบนี้เพราะอะไร
ตอนนั้นชอบแบบนี้
เออเพราะว่าไม่อยากเห็นแล้วว่าจะปาปาร์ตี้
อ๋อปาร์ตี้
อันนี้ไม่ปาร์ตี้แล้วค่ะ
ฉันนะไม่ได้แบบว่าอยากได้ท่อนปาร์ตี้ใหญ่แต่หมายถึงว่ามันจะเป็นแบบแรปแป๊บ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 ปีดปึ้งเพราะว่าท่อนนั้นมันแบบมันมาแล้วว่ามันคือกำลังจะโชว์ศักยภาพว่าฉันนั่นแหละ
อืม อ่าอ่า เออ
the main rapper แต่ว่าเป็นแบบเนี้ยก็ไม่ติดอะไรเพราะว่าใหญ่เลย
ไม่เตะ คือนี่ชอบความแบบฮุกแบบนี้มาได้เลยสามรอบมาได้เลยคือสะใจได้ร้องอ่ะแก๊ง
<laughs>
vocal คือได้ร้องท่อนฮุกกันทุกคนเลยมั้งถ้าจำไม่ผิด
เพลงเนี้ยพอมันยาวปุ๊บอะทุกคนเหมือนได้โชว์ศักยภาพ
จริงพอดี
สะใจ
เพลงนี้พอดีอ่ะ
เออเนี้ยสะใจจริง
อวยแล้วนะคะ BABYMONSTER คือเพลงถึงก็คืออวยถึงวกไปถึง point แรกที่พูดเลยก็คือสไตลิสต์ทำถึงหน้าผมทำถึงก็เลยรู้สึกว่านี่คือเซเลบริตี้
เออเออใช่มันมันไม่เหมือน rookie เนาะมันเหมือนแบบว่าฉันโด่งดัง
ใช่และ attitude น้องไปถึงอะ
แล้วฉัน เอาถูกต้อง
แล้วก็เลย agree กับพี่ต่อว่า all rounder ในที่นี้คือตอนนี้มันไม่ใช่แค่ร้องเต้นแรปแต่มันเป็น acting
แอตติ attitude ใช่ไหม
attitude
ซึ่งตอนเนี้ยแบบเราพูดตรงๆว่าในวงการเคป๊อปอะมันเหมือนแบบเฟ้นหายอดมนุษย์แล้วอะมันเหมือนเฟ้นหาไอดอลอะเข้าใจปะทุกคนแม่งแบบแทบจะละลาย
จริง
position ไปหมดแล้วอะตอนเนี้ย
จริง
มันหลากหลายกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
คือเหมือนมันไม่ใช่ all rounder ที่เป็นแค่แบบ ทู ดี อย่างเงี้ยแต่มันเป็นแบบเนี้ย ทรี ดี
อ่ะจริง
คือทุกคนต้องกลมต้องครบ
วงเนี้ย live performance หรือว่าแบบการร้องไลฟ์ของเขาอะไม่ติดอะไรเลย
อืม เป็นอีกวงที่ชอบดู live performance มาก
เหลืออย่างเดียวเลยเพลงที่จะพาน้องพลุแตกไปดู
เออ
live performance Forever กันครับเอ๊ะ
Alright, okay.
ไข่กาไหมอาสะ
Okay, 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 alright, okay.
เออไม่ใช่ลูกะ
Baby monster.
อ่า
I got no worries on my mind.
ทวงคืนแล้วนะ
อุ้ยอุ๊ท่าดีนะ
난 멈 추 지 않아. So you can say goodbye.
น้องอาจจะเบาเสียงนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้
I fulfill my fantasy and emergency.
โหยเขาปรับลุคให้เด็กสิบหกมันขนาดนี้ได้ไงวะ
박수 쳐보지. 음, 부셔.
มันบุชา
They say she looking flawless. I know. 타고났지 like this. She's not like don't like anybody. 여기저기 다 다른 난
เบื่อจะชมแล้วว่าอาฮยอนน่ะ
다 같이 Gotta gotta go so say la vie. I'm dancing in the moonlight. Ooh,
ท่อน bridge ก็แบบแบบใหม่อ่ะ
Tonight, what you waiting for?
เอ้ยไม่ใช่ bridge พิว
Baby, it was all a dream.
แต่ท่าสวย
Was yours. 멋대로 착각하지 마.
เนี่ย
It's
เอาใหม่ไม่พูด
저 하늘 높이 I'm spreading my wings like I'm a
โอ้ยสะบัดผมแบบ
เมื่อกี้ที่จะพูดคือพอ hook มันเป็น hook ร้องอ่ะ vocal เลยได้ร้องไม่ได้ไม่ได้ต้องไปรอร้องที่
อืม
bridge หรืออะไรเงี้ย
อืมแต่น้องลามี่อ่ะมาไทยแล้วคือแบบได้ซีนไปเต็มๆพูดไทยเก่งมาก
너와 내 차이 Pull up on me pay the
พูดไทยชัด
Put a million on rock my type. Never seen it in your life. 예뻐 그러니까 바 빠 아니 나빠 온 세상 끌리는 bad girl.
อุ๊ เขาไม่เขาไม่สลับ น้องอีกคนหนึ่งมา ลอง
B A B Y M O N.
ผัดออกมาแล้ว
Get money! 바래 바래 발끝까지까지 리듬 타 짜릿
อ่า
<laughs> โอ้
Everybody get down.
แล้วแล้วแล้วน้องเคนนี่
อะโทษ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  เออเคนดี้
ท่อนพี่เขาลูก
Dancing in
กินซีนสุด
Can't stop this feeling.
โอ้ แต่เมื่อกี้แรงไปไหม
ๆแรงไปแรงไป
ปวดคอไปและอีกอันหนึ่งอันนี้เดี๋ยวพาริตาร้องบ้างต่อไป
แต่แคนดี้ท่อนเยอะมากเลยนะ
เนี่ยมาละ จริงด้วย
Like I'm gonna live, like I'm gonna live forever.
เออ
เออ
I can see the bright horizon.
พร้อม มาละ
세상이란 벽을 넘 어서 No, nothing can stop me now.
เออ
เอ้ย
We forever, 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 ever, ever.
ชอบท่อนนี้ อ่ะเปลี่ยนชุด
เออว่ะ
อ่ะอาภพร
<laughs>
ไม่เราไม่เปลี่ยนทรงผมให้น้องหน่อยหรอ โหย
อ๋อมัน drop ตรงนี้
เนี่ยเราขึ้นอีกรอบ
อ๋อมันแอบปาร์ตี้นิดนึงนะ อ๋อนี่ไงนางนางจบกลางนางถึงได้อยู่บนเตียง
ไม่เรานี่ชอบแบบความที่เต้นเต้นอยู่แล้วก็หยิบเปียมาแล้วก็มันจบส่งจูบปึ้ง
แล้วเปลี่ยนชุดทำไม
คิดมาแล้ว
เปลี่ยนชุดทำไม
แล้วแล้วผมทรงเดิม
ผมเดิมเฮ้ยชอบนะ
อะไรใหมๆชอบ
ช่อบนะอะไรแบบนี้ ถึงได้บอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นเพลงที่เราได้เห็นศักยภาพน้องแบบชัด ที่จะพูดตอน react ก็คือไอท่อน forever forever แล้วค่อยขึ้นไปท่อนฮุกสุดท้ายอ่ะ
เออ
คือ ad-lib มาถูกต้องมาก มันทำให้เพลงใหญ่ปึ้งขึ้นมาเลยอ่ะ
ก็ประมาณนี้สำหรับ Forever
ใช่ อ่ะ ส่วนตัวชอบ
ชอบเลยเหมือนกัน
ชอบเลย
อุ๊ยวันนี้เพลงดี
เออวันนี้เพลงดีนะ นี่ดูมาสามเพลง เพลงดีนะ
เออสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็ไปดูคลิปอื่นๆของช่องเราได้นะครับ
ใช่ครับ แล้วถ้าอยากจะพูดถึงพวกเราใน Twitter อย่าลืมใส่ แฮชแท็ก จองเวน
จองเวนซิส
ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละ
อันยอง
อันยอง